ตอนนี้มีแรงงานต่างด้าวอยู่ในประเทศไทย ที่ถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงแล้วมีโอกาสในการแพร่ระบาดโควิด -19 ได้2,500,000 คน
ครับ
ภาคเอกชนเขาเรียกร้องเลยนะคะ ว่าจะต้องมีการตรวจโควิด -19 แบบเชิงรุกหรือพูดง่ายๆตรวจปูพรม 100% เลย ในขณะเดียวกันก็อยากเรียกร้องภาครัฐนะคะ จะต้องให้ความสำคัญในการจัดระเบียบเรื่องนี้ด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวจะมีข้อเสนอไปถึงภาครัฐด้วยนะคะ
ครับ
จากภาคเอกชนค่ะ
เพราะว่าเป็นกลุ่มที่อาจจะถือได้ว่ารอบนี้เนี่ยเป็นการแพร่ระบาดพอมีการแพร่ระบาดออกมาจากกลุ่มแรงงานต่างด้าวหลายคนก็เลยมาถกเถียงกันนะครับว่าจะต้องมีการจัดระเบียบอะไรอย่างไรนะครับรวมไปถึงวิธีในการป้องกันจะเป็นแบบไหนทีนี้มาดูกันหน่อยนะครับว่าจำนวนของข้อมูลล่าสุดนะครับจากสำนักงานบริหารแรงงานต่างด้าวกรมการจัดหางานกระทรวงแรงงานนะครับที่บอกว่าเดือนตุลาคมที่ผ่านมามีแรงงานต่างด้าวเอาที่ถูกกฎหมายก่อนนะอยู่ที่2,400,000 คนโดยประมาณจริงๆก็เกือบ2.5 ล้านนี่แหละนะฮะ
ใช่ค่ะ อันนี้คือได้รับอนุญาตพูดง่ายๆ เป็นแรงงานต่างด้าวที่ถูกกฎหมายนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในอาชีพ ด้านการก่อสร้างการเกษตรปศุสัตว์แปรรูปสัตว์น้ำต่างๆ รวมไปถึงผลิตจำหน่ายเสื้อผ้าสำเร็จรูปด้วยนะคะ ก็อยู่ในกลุ่มนี้ด้วยค่ะ
ส่วนสถิติแรงงานต่างด้าวนะครับจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่มีการขึ้นทะเบียนในพื้นที่สมุทรสาครแล้วก็5จังหวัดใกล้เคียงตรงนี้ก็ถือว่าเป็นพื้นที่ไข่แดงเลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันหน่อยว่าแต่ละจังหวัดเป็นอย่างไรกรุงเทพมหานครรวมไปถึงสมุทรปราการสมุทรสงครามนครปฐมราชบุรีรวม6จังหวัดนี้นะฮะแรงงานต่างด้าว3สัญชาติขึ้นทะเบียนรวมทั้งหมด 123,287 คน
ค่ะ ถ้าแยกหน่อยนะคะ เป็นกัมพูชาก็ประมาณ 170,000 กว่าคนนะคะ แล้วก็เป็นแรงงานสัญชาติลาวนะคะ 109,000 กว่าคน แล้วก็เมียนมาอีก 735,000 กว่าคนค่ะ
ถามว่าจังหวัดไหนมากที่สุดแน่นอนครับกรุงเทพมหานครก็อยู่ที่ประมาณเกือบ 500,000 คนครับ
ใช่ค่ะ ตามมาด้วยสมุทรสาครนะคะ ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นตัวเลขถูกกฎหมายและมีไม่ถูกกฎหมายหรือเปล่านะคะ ตัวเลขอยู่ที่ 229,000 กว่าคนค่ะ
สมุทรปราการ 150,000 คนเศษๆครับ
แล้วก็ตามมาด้วยนครปฐมนะคะ 89,000 กว่าคนค่ะ
ราชบุรี 49,996 คนครับ
แล้วก็สมุทรสงครามนะคะ น้อยหน่อยนะคะ อยู่ที่ 13,700 คนนั่นเองค่ะ
พอมีความหวาดระแวงก็เลยเริ่มมีข้อเสนอออกมาเยอะแยะมากมายถึงแนวทางในการบริหารจัดการจัดระเบียบของพี่น้องคนต่างด้าวกันนะครับซึ่งตรงนี้ครับภาคเอกชนเขาเสนอแนวทางในการแก้ไขปัญหาเดี๋ยวจะไล่เรียงกันไปอย่างแรกครับควรที่จะต้องมีการตั้งคณะทำงานร่วมกันระหว่างภาครัฐภาคเอกชนรวมถึงคนที่เกี่ยวข้องในพื้นที่เพื่อร่วมที่จะวางแผนระยะยาวในการแก้ไขปัญหาอันนี้ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับและควรต้องทำตั้งแต่วันนี้ด้วยเพื่อที่จะทำให้เกิดแผนงานร่วมกันและที่สำคัญครับจะสามารถระดมทรัพยากรนะครับรวมไปถึงระดมกำลังในการแก้ไขปัญหานี้ได้ทันสถานการณ์รวมถึงการพูดคุยสื่อสารแล้วก็ต้องแถลงข่าวและรวมไปถึงการบริหารจัดการข้อมูลให้เป็น single message นะครับคือพูดไปในทางเดียวกันไม่ใช่ว่าคนนี้พูดทีอีกหน่วยงานหนึ่งมาพูดอีกแบบหนึ่งอันนี้ไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องนะครับ แล้วตรงนี้มันจะส่งผลต่อความเชื่อมั่น แล้วก็ความน่าเชื่อถือของข้อมูลไม่ให้ประชากรนะครับหรือว่าทั้งคนต่างด้าวเองก็ดีหรือว่าคนในท้องถิ่นเนี่ยเขาเกิดความสับสนในข้อมูลที่ได้รับครับ
อันนี้ถือว่าสำคัญนะ เรื่องของ message ต่างๆนะคะ ต้องแบบเป็น single message ไม่ใช่ออกไปข่าวลงข่าวลือ ที่สำคัญวิ่งมีข่าวลือนะคะ ต้องรีบออกมาแก้อย่างทันควัน ไม่ใช่ปล่อยให้ข่าวลือมันแพร่สะพัดไปนะคะ เพราะว่าการมีข่าวลือออกมาแล้วไม่มีชี้แจงแถลงไขเนี่ยมันเป็นความสุ่มเสี่ยงอย่างหนึ่งนะคะ ส่วนข้อต่อมานะคะก็ต้องบอกว่าตอนนี้เราก็เริ่มเห็นภาพนะคะ อันนี้คือภาพที่ชัดเจนนะคะ ผู้ประกอบการนะคะหลายรายนะคะในพื้นที่สมุทรสาครแล้วก็บรรดาหอการค้าในจังหวัดกลุ่มต่างๆนะคะก็ร่วมแรงร่วมใจกันออกมาช่วย นี่คือจุดหนึ่งที่เขามองว่าผู้ประกอบการสมุทรสาครเองเขาก็มีศักยภาพนะคะในการที่จะตรวจหรือทดสอบผลการติดเชื้อโควิด -19 เขาก็เลยมีการเรียกร้องภาครัฐนะคะให้เร่งอนุมัติในการตรวจ Rapid Test นะคะในการที่เอาง่ายๆภาคเอกชนเขาอยากจะให้ตรวจแบบ 100% น่ะไม่สุ่มตรวจเพราะว่าทั้งคนติดคนไม่ติดมันบอกไม่ได้รวมไปถึงแรงงานพม่ากลุ่มอื่นๆหรือคนไทยที่ทำงานร่วมกันเพราะนั้นเขาบอกดีที่สุดตรวจ 100% จะได้คัดแยกกลุ่มกลุ่มไหนติดเชื้อก็แยกไปกักตัวกลุ่มไหนไม่ติดเชื้อก็แยกจะได้ไม่สุ่มเสี่ยงที่จะไปติดเชื้อได้นะคะนี่คือข้อเสนอของภาคเอกชนเขาแบบอยากจัดการทีเดียวและให้เด็ดขาดเลยค่ะ
ครับ ตรวจเชื้อเท่านั้นยังไม่พอนะครับต้องครอบคลุมไปถึงเรื่องของการฉีดวัคซีนในการป้องกันแพร่เชื้ออย่างถาวรด้วยนะครับซึ่งตอนนี้ก็มีข้อเสนออยู่เหมือนกันว่าควรจะสร้างแรงจูงใจให้กับบรรดานายจ้างนั้นพาทางด้านของต่างด้าวเนี่ยนะครับมาฉีดวัคซีนเพราะว่าในท้ายที่สุดก็อยู่ร่วมกันอยู่แล้วนะครับในแต่ละจังหวัดถ้าไม่สามารถควบคุมการแพร่ระบาดได้ในท้ายที่สุดนะครับตรงนี้ก็จะเป็นปัญหาตามมาครับ
ค่ะ ส่วนเรื่องปัญหาแรงงานต่างด้าวก็พูดกันเยอะอยากให้มีการจัดระเบียบนะคะรอบนี้เกิดมามันก็เหมือนพลุแตกมันก็ถือว่าเป็นโอกาสในวิกฤตมีโอกาสควรจะจัดระเบียบกันสักครั้งหนึ่งนะคะถ้าใครติดตามข่าวนะคะก็มีมติครม.ออกมาก่อนหน้านี้นะคะที่เห็นชอบนะคะตั้งแต่ช่วงเดือนธันวาคมนะคะให้มีการผ่อนผันคนต่างด้าวหรือแรงงานต่างด้าว3สัญชาติก็คือกัมพูชาลาวและเมียนมานะคะเพราะฉะนั้นนะคะแรงงานปัจจุบันเนี่ยมันจะมีแรงงานที่ถูกกฎหมายยังไม่หมดอายุกับแรงงานที่ผิดกฎหมายเพราะว่าไม่ได้รับการต่อใบอนุญาตกับอีกส่วนหนึ่งก็คือแรงงานผิดกฎหมายที่ลักลอบเข้ามาเนื่องจากเราขาดแคลนแรงงานหลังจากเกิดสถานการณ์โควิดเนี่ยแรงงานประมงอะไรต่างๆที่เขากลับบ้านไปแล้วกลับเข้ามาไม่ได้เพราะเราซีลประเทศเราเพราะนั้นมันจะมีกลุ่มต่างๆเหล่านี้แล้วมันก็เกิดปัญหาขึ้นนี่คือเหตุที่รัฐบาลปลดล็อกด้วยการงั้นก็มีการคลายล็อกนะคะมีการผ่อนผันให้แรงงานต่างๆเหล่านี้กลายเป็นแรงงานถูกกฎหมายภายในระยะเวลา2ปีแต่มีเงื่อนไขกติกาที่จะต้องทำให้ถูกกฎหมายด้วย
ครับตอนนี้ก็ต้องแบ่งกลุ่มด้วยนะฮะเบื้องต้นแบ่งเป็น3กลุ่มนะครับกลุ่มแรกคือกลุ่มที่มีนายจ้างแล้วก็มีการจ้างทะเบียนอันนี้คือถูกต้องนะกลุ่มที่2คือกลุ่มที่ไม่มีนายจ้างนะครับแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งคือคนที่ติดตามที่อาจจะเป็นบุตรอายุไม่เกิน18ปีสิ่งที่ต้องทำคือยื่นเอกสารหลักฐานตามที่กรมการจัดหางานกำหนดเอาไว้ก็จะมีในส่วนของตัวรายชื่อของคนต่างด้าวรูปถ่าย ใบแจ้งชำระเงินค่าใบอนุญาตทำงานผ่านระบบทางออนไลน์ก็ตั้งแต่วันที่ 15 มกราคมที่ผ่านมาไปจนถึงวันที่ 13 กุมภาพันธ์ครับ
ที่สำคัญนะคะกลุ่ม 3 กลุ่มนี้จะต้องผ่านการตรวจคัดกรองโควิด -19 และผ่านการตรวจโรคต้องห้ามอีก 6 โรคด้วยกันนะคะเพราะว่าคนต่างด้าวเนี่ยจะต้องมีใบรับรองแพทย์แล้วก็ที่สำคัญเขาจะต้องซื้อประกันสุขภาพด้วยนะคะเป็นการซื้อประกันสุขภาพควบคุมระยะเวลา 2 ปีตามที่เราจะขยายระยะเวลาผ่อนปลนให้นะคะมีค่าใช้จ่ายนะคะรวมสำหรับกิจการทั่วไปเนี่ยโดยรวมกลุ่มนี้อยู่ที่ประมาณ 7,200 บาทส่วนกิจการประมงอาจจะแพงขึ้นมาหน่อยอยู่ที่ 7,300 บาทต่อคนนะคะต้องยื่นขออนุญาตจากกรมการจัดหางานที่ขึ้นทะเบียนแรงงานภายใน 16 เมษายน 2564 ในกรณีที่เป็นแรงงานยังไม่มีนายจ้างก็ต้องทำทะเบียนประวัติที่เขาเรียกว่าทร 38/1 ด้วยนะคะส่วนแรงงานประมงต้องพิเศษตรงนี้นิดนึงนะคะต้องขอหนังสือคนประจำเรืออีกครั้งด้วยขอใหม่นะอันเก่าใช้ไม่ได้นะคะแล้วก็ที่สำคัญสามารถทำงานได้ถึง 2 ปีนะคะถึง 16 กุมภาพันธ์ 2566 แต่ขั้นตอนกระบวนการต่างๆต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จภายใน 16 เมษายน 2564 เขาให้เวลาพอสมควรค่ะ
ส่วนตรงขั้นตอนไทม์ไลน์อันนี้ในการปฏิบัติเนี่ยต้องมีความชัดเจนมากๆเลยนะครับเบื้องต้นก็จะให้ทั้งทางด้านของนายจ้างแล้วก็แรงงานได้มีการปฏิบัติให้ถูกต้องเงื่อนไขที่สำคัญอยู่ตรงนี้ครับจะต้องเป็นแรงงานที่เข้ามาอยู่ก่อนที่จะมีมติครม. 29 ธันวาคม 2563 สำหรับค่าใช้จ่ายระยะเวลา 2 ปีสำหรับแรงงานทั่วไปนะครับอยู่ที่ 9,180 บาท ถ้าเป็นแรงงานประมงเนี่ยอันนี้ก็ขยับขึ้นมา200 บาทนะครับอยู่ที่ 9,380 บาทแล้วก็จะเสียตัวค่าตรวจโรคเพิ่มอีก100 บาทค่าหนังสือคนประจำเรือ100 บาทเพราะฉะนั้นอันนี้รวมเป็น200 บาทที่ส่วนเพิ่มขึ้นมาครับ
อันหลังสำหรับประมงนะคะนอกจากนี้นะคะค่าประกันสุขภาพ2ปีอยู่ที่ 3,200 บาทตรวจโรค 6 โรคนะคะ2ปีนะคะอยู่ที่ 1,000 บาทแล้วก็ตรวจโรคโควิดอีก 3,000 บาทค่ะ
ครับส่วนการขอใบอนุญาตในการทำงานก็อยู่ที่ 1,900 บาทครับ
แล้วก็ปิดท้ายด้วยนะคะก็ต้องมีการทำทะเบียนประวัติต่างๆนะคะทำทะเบียนประวัติก็เสีย20 บาทแล้วก็ออกบัตรชมพูให้เพื่อรับรองให้อยู่ได้เนี่ยก็อีก60 บาทแต่ถ้าเป็นคนติดตามบุตรหลานต่างๆไม่ได้ทำงานก็ไม่ต้องเสียไอ้ 1,900 ขอใบอนุญาตทำงานเฉพาะคนที่จะทำงานเท่านั้นนะคะคนติดตามก็ไม่ต้องเสียตรงนี้ค่ะ
ครับแต่ทีนี้ปัญหาของนายจ้างที่ต้องมีการบริหารจัดการเนี่ยก็มีการรวบรวมออกมามีอยู่3เรื่องหลักๆณเวลานี้นะครับอย่างแรกค่าใช้จ่ายโอ้คุณผู้ชมครับโดยเฉพาะในสภาวะแบบนี้นะสภาวะที่รายได้หายไปพอสมควรและต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มตกอยู่ที่หัวละ 9,180 บาทซึ่งก็เป็นส่วนที่นายจ้างจะต้องมีการรับภาระแล้วก็ควักเงินในกระเป๋าออกมาจ่ายซึ่งถึงแม้ว่าจะเป็นค่าใช้จ่าย2ปีก็ตามนะแต่แรงงานภาคเกษตรที่จะต้องใช้เนี่ยโอ้โหเยอะมากหรือว่าแรงงานแต่ละโรงงานเนี่ยเยอะมากคูณเข้าไปสิครับเยอะแค่ไหนฮะ
แต่ปีหนึ่งทำงาน 3-4 เดือนหมายถึงทำงานหลักๆจริงๆเขาก็ต้องมาคำนวณว่าคุ้มไม่คุ้มตรงนี้อันนี้ถือเป็นภาระข้อแรกของนายจ้างข้อ2นะคะผู้ติดตามแรงงานอายุที่ไม่เกิน18ปีนะคะจำนวนก็ต้องบอกเลยว่าไม่น้อยทีเดียวแต่นายจ้างต้องรับภาระต่อหัวง่ายๆเลย
ครับ
1,180 บาททำไงล่ะเนี่ยเป็นภาระอีกอ่ะ
ครับ โอ้โหเยอะพอสมควรส่วนที่3ครับแรงงานที่เข้ามาก่อนแล้วก็ขึ้นทะเบียนใบอนุญาตการทำงานยังไม่หมดอายุก็น่าจะมีจำนวนไม่น้อยแต่ปรากฏว่าไม่อยู่ในข่ายที่ต้องตรวจโควิด -19 เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็กลัวเหมือนกันนะครับว่าอาจจะมีการติดเชื้อแล้วก็มีการแพร่กระจายเชื้อเพราะว่าแรงงานเหล่านี้แน่นอนเขาไม่ได้อยู่ที่หรอกก็มีโอกาสที่จะไปตรงนั้นตรงนี้อะไรว่ากันไป
ใช่ค่ะแล้วก็มีข่าวนะคะรัฐมนตรีสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะคะดีเดย์ไปตั้งแต่เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะให้แรงงานต่างด้าวที่อยู่ในระบบประกันสุขภาพเนี่ยสามารถที่จะใช้สิทธิ์ตรงนี้ในการตรวจโควิด -19 แล้วก็เริ่มมีการตรวจเชิงรุกในโรงงานแถวๆสมุทรสาครไปแล้วด้วยค่ะ
ครับ ขอบคุณที่ติดตาม TNN ช่อง 16 ครับ อย่าลืมกด subscribe และกระดิ่งด้วยครับ เรายังมีวิดีโอที่น่าสนใจอีกเพียบรอคุณผู้ชมอยู่ครับ และถ้าว่าคุณผู้ชมท่านไหนไม่อยากพลาดรับชมรายการแบบสดๆ ก็ไปที่นี่ครับ Facebook TNN Live หรือว่าตามช่องทางอื่นๆ ก็ได้นะครับ ตามที่คุณผู้ชมนั้นสะดวกเพียงแค่คลิกลิงก์ใต้วิดีโอนี้ครับ